ยาโรคเบาหวานหลายๆ ตั๋วมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งผลข้างเคียงนะเจ้า ยกตั๋วอย่างเมทฟอร์มินเป๋นยาตี้ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาค่อนข้างจะจ่ายกั๋นเยอะนะเจ้า เพราะว่าผลข้างเคียงเนี่ยค่ะ พอยอมรับได้เนาะ แล้วก็ราคาค่อนข้างจะถูกนะเจ้า หลายๆ คนก็เลยได้รับยาเมทฟอร์มิน และผลข้างเคียงของมันเนี่ยค่ะ มักจะแสดงออกมาโดยอาการคลื่นไส้อาเจียน มีปัญหาเกี่ยวกับท้องเสียนะคะทุกคน ขนาดของยาเมทฟอร์มินก็เป๋นสิ่งนึ่งตี้จะเยียะหื้อคุณเนี่ยค่ะ ได้รับผลข้างเคียงมากหรือน้อยนะคะทุกคน แต่คุณหมอทำไมจะต้องเพิ่มยาเมทฟอร์มินขึ้นมาเรื่อยๆ อะ ก็เพราะว่าระดับน้ำตาลของคุณเนี่ยค่ะ มันคุมบ่ได้เนาะ เภสัชเฌอเอมบอกเลยนะคะ หนึ่งในหั้นตี้ว่าจะจ้วยในก๋านคุมระดับน้ำตาลนะคะ อันนี้เลยค่ะทุกคน ไฟเบอร์สูงในนี้เลยค่ะ แนะนำหื้อคนไข้ตี้เป๋นโรคเบาหวานเนี่ยค่ะ ผู้หญิงควรกิ๋นมากกว่าวันละ 25 กรัมต่อ 1 วันนะคะ ผู้ชายควรจะได้รับใยอาหารมากกว่า 38 กรัมต่อ 1 วันนะคะ เภสัชเฌอเอมนั้นบ่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเบาหวาน หรือว่าโรคประจ๋ำตั๋วใดๆ นะคะ แต่ว่าเภสัชเฌอเอมใจ๊ตั๋วเคนเซดีท็อกซ์พรีไบโอติกทุกวันเพื่อเข้ามาจ้วยในก๋านกระตุ้นภูมิคุ้มกั๋นค่ะ อันเนี้ยค่ะ ชงแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยก็ตามด้วยน้ำเปล่าแหมสองแก้วนะคะ ใครสนใจดูแลสุขภาพ บ่ว่าจะเป๋นเบาหวาน คนไข้เภสัชเฌอเอมก็เห็นผลมาแล้วนะคะ ว่าตอบโจทย์ดี ไขมันก็ลดลงได้ดีนะคะ ใครสนใจพิมพ์ทักถามเภสัชเฌอเอมได้เลยเจ้า